สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับ และวันนี้ผมก็จะมาเล่นเจ้า Deathslinger นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นตัวที่มีคนขอมาเยอะนะครับผมไม่รู้ว่าเป็นอะไรทำไมถึงอยากดูไอ้ตัวนี้กันนะฮะไอ้ตัวลุงพลเนี่ยผมก็จัดให้นะครับสำหรับ add-on ที่ผมเอาไปเนี่ยแน่นอนว่ากุญแจเนี่ยค่อนข้างจำเป็นมากๆครับเวลาที่เรา reload ลูกกระสุนมันจะ reload ไวมากขึ้น 0.5 วินาทีนั่นเองนะครับสำหรับลวดหนามเนี่ยเวลาที่เรายิงเซอร์ปุ๊บแล้วเราก็ตีเนี่ยมันทำให้ติดสถานะแผลลึกใช่ไหมมันทำให้เขาใช้เวลาอีก 3.5 วินะครับใช้เวลานานมากในการฟื้นฟูนั่นเองนะครับสำหรับเซต perk นะครับอันนี้ก็คือเซต perk ของ Ghostface นั่นเองเวลาที่เขากระโดดหน้าต่างไวๆหรือว่าโดดข้ามแผ่นไม้ไวๆเราจะเห็นออร่านั่นเองนะครับเราก็จะสามารถดักยิงเขาได้นั่นเองสำหรับตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวที่เดิน 4.4 ซึ่งการเดินของมันค่อนข้างช้ามากๆฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า perk ของตัวใหม่เนี่ยก็เป็นตัวเลือกที่ไม่แย่นะครับถ้าเกิดผมจะมา combo กับตัวนี้เพราะว่า perk อันนี้เนี่ยถ้าเกิดเราไล่คนที่เป็นขาแมงมุมนะครับมันจะทำให้เวลาที่เขาล้มไม้ปุ๊บแล้วเราพังไม้เนี่ยมันจะทำให้ตัวเราวิ่งไวมากขึ้นอีก 10 วินาทีนั่นเองแล้วก็ perk นี้เนี่ยสามารถเปลี่ยนเหยื่อได้นะครับก็คือ perk นี้เนี่ยมันจะย้ายเหยื่อไปที่คนที่เราตีเยอะที่สุดนั่นเองนะครับยิ่งเราตีคนอื่นไปเรื่อยๆไม่เฝ้าคนไปเรื่อยๆมันก็จะย้ายเหยื่อไปเรื่อยๆแล้วถ้าเกิดเราพังไม้ปุ๊บเราก็จะวิ่งตามเหยื่อไวขึ้นอีก 5% นั่นเองนะครับผมคิดว่า perk นี้เนี่ยก็เป็น perk ที่เอาไว้เร่ง speed การวิ่งของเจ้า Deathslinger ได้ดีมากๆนะครับอันนี้ก็เป็น perk เสาขาวนะครับเวลาที่เราตีเซอร์ล้มแล้วเราจะเอาเซอร์ไปแขวนเนี่ยมันจะมีเสาขาวเกิดขึ้นมา4ต้นถ้าเกิดเราแขวนที่เสาขาวมันจะทำให้เครื่องปั่นไฟที่ปั่นได้เยอะมากที่สุดนะฮะลดทันที 15% นั่นเองนะครับแล้วก็ซ่อนไม่พ้นครับผมสำหรับ perk อันนี้เนี่ยเวลาที่เรากระทืบเครื่องปั่นไฟแถวๆนั้นนะครับเราจะเห็นออร่าคนที่เนียนอยู่แถวๆนั้นนะครับภายในระยะ 24 เมตรนั่นเองนะครับผม perk นี้ก็เป็น perk ที่หาคนได้ดีมากๆแล้วก็เป็น perk อ่านออร่าที่ดีสำหรับ Deathslinger นะตัวเรามาทำ damage ระยะไกลไงเราก็อ่านออร่าพอดีกับระยะยิงเราพอดีนะครับมันทำให้เซอร์มันอาจจะตั้งหลักไม่ทันนั่นเองนะครับจะเป็นยังไงไปรอดูกันดีกว่านะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราเจอกับสตรีมเมอร์จีนด้วยครับผมนะครับเรียกผมว่านักล่าสตรีมเมอร์จีนนะครับคือสตรีมเมอร์ไทยช่วงนี้ก็มีเจอบ้างนะประปรายแต่ว่าที่เจอบ่อยๆก็คือสตรีมเมอร์จีนนะครับมาดูกันดีกว่าว่าสตรีมเมอร์จีนเนี่ยเขาจะรับมือกับ Deathslinger ผมไหวหรือเปล่าไปดูกันเลยครับ มาครับผมเรียกผมว่านักล่าสตรีมเมอร์จีน แต่ตอนเนี้ยจะได้ฆ่าใครหรือเปล่าก่อน <laughs> ตีนี้รู้สึกว่าจะกด3คนด้วยนะครับเท่าที่ผมเข้าไปดูมาก่อนที่จะกดเล่นนะครับเพราะว่า ช่วงที่เข้ามาเอ้ยเจอละช่วงที่เข้ามาก็คือแบบเราเข้าไปเช็คว่าเขา stream อยู่หรือเปล่านะครับเราก็เจอละเฮ้ยเดี๋ยวเอา perk ตายง่ายมาด้วยเหรอ เอา perk ตายง่ายมาด้วยโอ้โหมันจะหยามเกียรติกันเกินไปไหม เดี๋ยวนะ โอเคเจอ อยู่นี้ฮะ โยกปั๊บ วิ่งเก็บลายเก่ง โอเคคนนี้คนไทยปะ นี่เข้าเป้า เข้าเป้าพอดีเดะเลยจ้า เขาเอา perk ตายง่ายมาเนี่ยคือผมไม่อยากให้เขาปั่นไฟเลยเพราะว่าถ้าเกิดเขาปั่นไฟปุ๊บคือเราจะเสียเปรียบนะครับเฮ้ย มีคนอยู่บนเนิน นี่ไงเรา perk ตายง่ายเหรอครับ baby ฮะตายง่ายเหรอครับ ก็มาคุยกันหน่อยไหมล่ะ เมื่อกี้เพื่อนแม่งเปิดกล่องแล้วแบบซวยซวยเพราะเพื่อนเลยอะเอาจริงๆป่ะ ยังไงไอ้นี่มันวิ่งเร็วจังวะ เฮ้ย วิ่งเร็วเกิน บ้าบอคอแตกเด้อ มันคานไปไหนแล้วอะ เฮ้ย เดี๋ยว มันคานไปไหนวะ เออลืมไปมันมี perk ตายง่ายนะถ้าเกิดมันมี perk ถ้าเกิดมันมี perk ตายง่ายก็คือมันจะลุกขึ้นมาเองได้ครับ แล้วก็เสียงหัวใจมันค่อนข้างเงียบเนาะ ปึ๊บยิงหัวสวย เสยไปดิเสยไปดิโอเคอุ้มเลย มันไปไหนแล้ววะ โอ้โหอย่างนี้เสียเชิงเลยว่ะ ไอ้นั่นมันจะมาวิ่งล่อให้เพื่อนมัน แหมสมแล้วที่เขามาเป็นทีมมาเป็น buddy โอเค โอเคน่าจะอยู่เครื่องนั้นแน่นอนฮะ เดี๋ยวลองดูรอบๆนี้ก่อนนะฮะ เผื่อจะมีคนเนียนมาช่วยเพื่อนหรือเปล่า โอ้ยเครื่องนี้ได้เยอะมาก ช่วยละ โอเคทืบก่อนดูออร่านะฮะ ผมจะแกล้งทำเป็นไม่เห็นแล้วผมก็ใส่เลยไงนี่ไงได้ตีฟรีหนึ่งทีถวนหนึ่งทีถวนไง แล้วยังไงแล้วยังไงต่ออุ้ยจะลากหัวซะหน่อย ไม่ได้ครับผมว่าผมต้องน่าจะต้องกลับไปเครื่องนั้นครับเพราะว่าเมื่อกี้เขาช่วยกันน่าจะปั่นเครื่องนี้ต่อฝั่งนู้นไม่มีเครื่องครับน่าจะเครื่องนี้ต่อชัวร์ for sure man อ่ะ คนนี้มี perk ตายง่าย ยังไงอุ้ยหูย เดี๋ยวนะ หลอกไฟตึงๆหัวสวย ลากหัวคมๆ เฮ้ยเมื่อกี้มันวิ่งมาตรงนี้แล้วมันไปไหนวะ โอเคผมต้องทำลายบูนก่อนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะเล่นได้สบายเกินไปนะ กระทืบเครื่องครับ ผมว่าผมเห็นนะเอาจริงๆป่ะ โอ้โหตายยากคมๆโอ้โห เกินเฮ้ยรอยเท้า รอยเท้า ใครอ่ะคือตอนนี้เขาเจ็บทุกคนนะผมไม่รู้ว่าผมควรไล่ใครดีฮะโอ้โหเจอ มานี่ดิ มีคานเองเหรอ นี่มีตายง่ายเหรอเอาเพื่อนจะถ่วงเวลาให้ไม่สนกูอุ้มเลย กูอุ้มเลยไม่แคร์ ไอ้นี่ห้าวแล้วไอ้นี่อยากลองของแล้ว แล้วมันช่วยกันแบบไม่มีอีโก้เลยเหรอวะ ไม่มีอีโก้มากั้น เอาเฮ้ย ไม่มีอีโก้มากั้น โอเคพังไม้ก่อน ไอ้พวกนี้มันเป็นงานจัดเลยว่ะน้องๆ มันเป็นงานจัด เพิ่งโดนแขวนไปไม่ใช่เหรอครับคนหล่อฮะ เตงเพิ่งโดนแขวนไปไม่ใช่หรอ โอเคมันล้มขอบแมปด้วย อยู่ดีจะแทงหลังเหรอ โอเค ไม่มีแทงหลังครับสบายใจสบายใจขึ้นมาอีกเปลาะ คนนี้รู้สึกเป็นสตรีมเมอร์ด้วยนะเอา perk ตายง่ายมาโชว์ฟอร์มไงโชว์ฟอร์มเซียนไง แล้วกูซ้ำเลยไง บอกเคยแคร์เด้ล่ะ บอกเคยแคร์เด้ล่ะบอกเคยแคร์เด้ล่ะกูซ้ำเลยไง phase 2แล้วด้วยโอเคฝั่งนี้เสร็จหมดแล้วครับ มีความเป็นไปได้ไหมว่าจะมีคนวิ่งมาขอวิ่งมาเช็คก่อนนะ โอเคไม่มี อยู่ตรงนี้3เครื่องโอ้โหผมคุมฝั่งนี้3เครื่อง easy ผมบอกเลย easy เหมือนผมเห็นเฟิงหมิ่นวิ่งมาแถวนี้ป่ะ ตายยากไม่มีหน้าตาดีไปวันๆ แล้วผมไปเลยไงผมกลับไปซ้ำเลยไงมาดิ มาดิเอา perk ตายง่ายมาตายง่ายเดี๋ยวได้ตายง่ายสมใจผมบอกให้แค่นั้นแหละ อยากจะเอา perk ตายง่ายมามากๆชีวิต ฉันนี่แหละตายง่ายคนหนึ่ง ตายยากมีไม่ใช้แต่ perk ตายง่ายมาดูถูกฝีมือผมและผมเฝ้าเอาตายน้องๆก็รู้ว่าผมคือสตรีมเมอร์ นี่แล้วผมเอาตัวบังเอาตัว body blocker แล้วยังไงแล้วยังไง อะไรแล้วผมเสยดากไปเลยดิ เสยดากไปเลยดิเอาดิ นี่ไงโอ้โหแล้วกูยิงไม่โดนเลยว่ะพวกนี้แม่งเอวแม่งดีจัดเอวมันดีจัดจัด โอเคผมจะคุม3เครื่องนี้นะอย่างที่ผมบอกฉะนั้นผมจะไม่ไปจากแถวๆนี้ไม่ไปกระดกลิ้นเพื่อ โอเคกระทืบเครื่องก่อนครับขอดูออร่าก่อน ไม่มี กระทืบเครื่องนี้ด้วยครับ คุมโซนไว้ก่อนนะ ถ้าเราคุมโซนได้ก็สบายแล้วครับแถวเนี้ย เฮ้ยแต่ว่าเครื่องแม่งใกล้กันหมดเลยเนี่ยเอาจริงป่ะ เครื่องนี้ก็ใกล้ โอเคไปเครื่องไกลละ โอ้โห โอ้โห บูนเพลินเพลินเพื่อนลากใส่อันนี้โทษใครไม่ได้นอกจากตัวเพื่อนคุณเองนะครับอันนี้เพื่อนลากใส่เองนะครับไม่เกี่ยวกับผม นี่เขาตีสามแต่เขาไม่ยอมช่วยกัน เขาแบบปั่นไฟกันยับยับไง <laughs> นักปั่นไฟในตำนาน โอเคผมเอามาแขวนฝั่งนี้เลยครับผมแขวนเสาขาวนะผมไม่สนนะครับว่าเขาจะปั่นฟงปั่นไฟอะไรหรือเปล่าแขวนเสาขาวแม่งเลยฮะ โอเค ผมค่อนข้างมั่นใจว่าเมื่อกี้เขาน่าจะกำลังบูนนะ โอเค ขอกระทืบดูออร่าหน่อยนะจ๊ะคนหล่อ1 2อีกคนหนึ่งอยู่นั่นโอเค เจอตำแหน่งทุกคนละ เขาปั่นไม่ได้ครับผมบอกให้ตอนเนี้ย ปั่นไม่ได้ ปั่นยังไง ปั่นยังไงก่อนปั่นยังไงก่อนอ้าวปล่อยตายเลยโอ้โหคนจีนโยนเกมเกิน คนนี้คนไทยเขายังไม่โยนเลยเนี่ยชื่อกูพับนะเนี่ย ใช่ไหมกูพับนะกูพับนะเจอผมยิงหัวไงเฮ้แล้วผม headshot headshot เลยไง headshot เลยไง คนสุดท้ายมิเคลล่าลีด ล่าสุดเขาทำเครื่องระเบิดแถวๆตรงนู้นเนาะ เขาวิ่งมาเช็ค ปึ๊บปั๊บแล้วก็ปังโอ้โหแม่นจัด แม่นจัดจัดนี่ไงนี่ไงให้มันรู้ด้วยใครมือปืนระดับหนึ่งของประเทศไทยผมเองนะครับ ตี้จีนถึงก็ต้องชักปลั๊กไงไม่ไหวไง คือผมก็รู้แหละว่าฝีมือผมมันระดับอาหารการรามเกียรติ์สถานสุริยจักรพวกผมคือสุริยคาตมาอาละวาดพวกปฏิปักษ์เหนื่อยวะ พูดคำนี้ที่ไรรู้สึกแบบเมื่อยคอหลุดไปเนี่ยเฮ้ย ฮ่าโอเคสวยไม่หลุดครับ เรียบร้อย อยากจะเอา perk ตายง่ายมาไงเป็น content creator ไง เรียบร้อยครับคนนี้คนไทยอ่ะชื่อกูพับนะ ไอ้นี่หลงมาคนเดียว ฝั่งนั้นเนี่ยเขามาเป็นตี้3คนคุณมาคนเดียวแบบนี้ผมก็ไม่ใจดีกับคุณนะผมบอกไว้ก่อน เพราะว่าผมเป็นสตรีมเมอร์ที่ค่อนข้างแบบ จริงจังในอาชีพสตรีมเมอร์ นะฮะ และผมแขวนเลยแบบไม่มีอีโก้ แล้วผมจิ้ม <laughs> ไอ้คนนี้กับคนนั้นแม่งเพิ่งโดนแขวนด้วยนะแล้วแม่งยาวๆเลยครับ <laughs> โดนยาวๆเลยนี่ครับ Entity มันจะส่งขาสีดำๆมานะครับเพื่อเอาศพคนไปนะครับนี่คือการที่เราเอาไปแขวนเซอร์เราทุยการที่เราเอาเซอร์ไปแขวนที่เสาก็คือเป็นการบูชายัญแก่ Entity นั่นเองนะครับ เห็นไหมเนี่ยไอ้ขาดำๆนี่คือ Entity ครับผมก็คือมันใช้เราเป็นเครื่องมือนะครับในการเอาศพของคนไปเพิ่มพลังให้กับมันนั่นเองนะครับ Entity ส่วน Entity เนี่ยหน้าตาเป็นยังไงเราก็ไม่อาจรู้มาก่อนนะครับ เรียบร้อยครับ จีนตี้3แล้วไงใครแคร์ เจอจารย์เจยิงเข้าไปเรียบร้อย โอ้โหไม่ไหวจริงแต่ผมปกปิดตัวตนนะเพราะว่าแบบบางทีถ้าเกิดผมแบบเปิดตัวตนเอาไว้แล้วพวกที่มาเป็นตี้เงี้ยสมมติว่ามันมีคนตายก่อนปุ๊บแล้วแม่งชอบไป spoil เพื่อนนะครับแบบเฮ้ยเจอจารย์เจมาเฮ้ยแบบโอ้ยยูทูบเบอร์สีเหลืองเจมันอย่างงุ้นอย่างงี้ผมก็เลยแบบอ่ะงั้นกูปิดตัวตนไว้เลยแล้วกันนะครับถ้าเกิดผมจะเฝ้าใครผมจะซ้ำใครผมได้สบายใจหน่อยนะครับไม่ต้องไปเกรงกลัวอะไรทั้งนั้น <laughs> ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการดักตบสตรีมเมอร์ใน part ที่ EP ที่เท่าไหร่แล้ววะน่าจะ24 25ผมก็จำไม่ได้นะครับผมก็โดนผมไปเรียบร้อยนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับอยากจะเอา perk ตายง่ายมาไงแล้วเจอกับตัวผมด้วยนะครับก็เรียบร้อยครับผมก็ชนะมาสำหรับคลิปนี้สำหรับวันนี้เนี่ยผมคงต้องลาทุกคนไปเพียงนี้ก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าต่อไปนะครับบ๊ายบายครับ see you.